ครับต่อไปนะฮะเป็นการหาค่าค่าความจริงค่าความจริงจะมีสองแบบนะครับหนึ่งฮะคิดลงมาเลยตามหลักที่ให้ไว้สองเป็นแบบตารางนะฮะนี่ดูแบบคิดลงมาเลยก่อนนะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ P Q R และ S เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จ S เป็นจริง นะครับ โดยเขาให้ใช้เครื่องหมายดังนี้ P และ Q หรือ R นะฮะ ถ้าแล้ว P หรือ S ถูกไหมฮะนักเรียนก็ใส่ลงไปเลย P เป็นจริง Q เป็นเท็จ จริงและเท็จได้เท็จตามทันนะครับตามทันนะครับเอาเครื่องหมายหรือดึงลงมา R เป็นอะไรครับ R เป็นเท็จจะเป็น F เท็จหรือเท็จได้เท็จตามทันนะครับทีนี้มาดูฝั่งขวามือของนักเรียนนะฮะ P เป็นจริง S เป็นจริงจริงหรือจริงได้จริงตามทันนะครับ ทีนี้มาดูเครื่องหมายถ้าแล้วครับมันยังไม่ถูกใช้หนูก็เอามาจับชุดสองชุดนี้ F ถ้าแล้วจริงก็จะได้จริงเพราะฉะนั้นสรุปมีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ นะครับทีนี้มาดูต่อนะครับนักเรียนนะฮะ ประพจน์ที่สมมูลกันคืออะไรนะฮะประพจน์ที่สมมูลกันก็คือรูปแบบของประพจน์สองรูปแบบ ใดที่มีค่าความจริงตรงกันเป็นกรณีต่อกรณีถึงจะสมมูลกันนะครับ ทีนี้การหาประพจน์ที่สมมูลกันหนึ่งใช้ตาราง นะครับ กำหนดให้ P และ Q เป็นประพจน์จงตรวจสอบว่านิเสธ P และนิเสธ Q สมมูลกับ P ถ้าแล้ว Q หรือไม่ เวลาหนูเขียนตารางนะครับหนูก็ใส่ P T T F F Q T F T F นะฮะ P ถ้าแล้ว Q ใช่ไหมคำว่าถ้าแล้วก็คือก็คืออะไรฮะจริงถ้าแล้วจริงได้จริงจริงถ้าแล้วเท็จได้เท็จนอกนั้นเป็นจริงหมดใช่ไหมจริงถ้าแล้วเท็จได้เท็จนอกนั้นเป็นจริงหมดอันนี้ก็เป็นจริงนี่ก็เป็นจริงนะครับที่นิเสธของ P ฮะนิเสธคือจำนวนตรงข้าม ตอนแรกมันเป็นจริงนิเสธคือเท็จจริงนิเสธคือเท็จเท็จคือจริงเท็จคือจริงนิเสธมานะฮะพอหนูได้นิเสธมาปุ๊บเขาให้หานิเสธ P และ Q นะคำว่าและ และก็คือจริงและจริงถึงจะได้จริงใช่ไหม นิเสธ P ตัวนี้เป็นตัวตั้ง นะครับเท็จ และจริงจะได้เท็จตามอาจารย์มานะฮะเท็จ และเท็จได้เท็จ ตามอาจารย์มานะครับจริงและจริงถึงจะได้จริงจริงและเท็จก็จะได้เท็จ นะครับอันนี้คือการใช้ตาราง นะครับตรวจสอบนะฮะว่าสมมูลกันหรือไม่ที่เขาให้หาว่านิเสธตัวนี้ สมมูลกับตัวนี้ไหม ไม่สมมูลใช่ไหมเพราะอันนี้จริงอันนี้เท็จไม่เหมือนกันเลยอันนี้เหมือนอันนี้เหมือนแต่อันนี้ไม่เหมือนก็ตอบว่าไม่สมมูลกัน ไม่สมมูลกันนะฮะการสมมูลกันคือมันต้องเหมือนกันหมดเป๊ะเลยนะฮะที่มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับกำหนดให้ P และ Q เป็นประพจน์จงตรวจสอบว่า P ถ้าแล้ว Q และ Q ถ้าแล้ว P สมมูลกับ P ก็ต่อเมื่อ Q หรือไม่นะครับ นะฮะเวลาหนูใส่ตารางหนูก็ทำจริงจริงเท็จเท็จจริงเท็จจริงเท็จก็ต่อเมื่ออ่าก็ต่อเมื่อคือมีกรณีเดียว จริงก็ต่อเมื่อเท็จก็จะได้เท็จนอกนั้นเป็นจริงหมดนะครับ Q ก็ต่อเมื่อ P นะฮะ Q ก็ต่อเมื่อ T ก็คือจริงและเท็จถึงจะได้เท็จใช่ไหมเอา Q เป็นตัวตั้งนะลูกจริงและเท็จถึงจะได้เท็จนอกนั้นเป็นจริงหมดตามทันนะครับที่สองตัวมาและกัน และก็คือจริงและจริงถึงได้จริงนะฮะอันนี้และตัวนี้ จริงและจริงได้จริงเท็จและจริงได้เท็จจริงและเท็จได้เท็จจริงและจริงได้จริงถูกไหมฮะทีนี้มาดู ก็ต่อเมื่อก็ต่อเมื่อเหมือนกันเป็นจริงต่างกันเป็นเท็จนะเหมือนกันเป็นอะไร เหมือนกันเป็นอะไรจริงต่างกันเป็นเท็จต่างกันเป็นเท็จเหมือนกันเป็นอะไรจริงถูกไหมฮะทีนี้เขาถามว่า ไอชุดเนี้ย สมมูลกับชุดนี้ไหมคำว่าสมมูลต้องเหมือนกันทุกตัวเหมือนกันไหมลูกเหมือนเหมือนกันไหมเหมือนเหมือนกันไหมเหมือนเหมือนกันไหมเหมือนก็ตอบสมมูลกัน นะครับตอบว่า P ถ้าและ Q และ Q ถ้าและ P สมมูลกับ P ก็ต่อเมื่อ Q อันนี้คือการใช้ตารางนะครับโอเคครับ